วันนี้จะมาส่งงานนะครับชุด 67 ชัก 7 มีอะไรบ้างนี่มาดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเหวี่ยงนะครับ ข้อเหวี่ยงตัวนี้จะเป็นข้อเหวี่ยง RC นะครับชัก 7 ถาวรนะครับอันนี้คำว่าถาวรน่ะลูกค้าถามมาเยอะมากก็คือเราจะทำการเชื่อมใส่ห่วงเข้าไปนะเพื่อเพิ่มความแน่นให้กับข้อเหวี่ยงสามารถรับรอบได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้คือข้อเหวี่ยงนะครับเป็นชัก 7 นะครับครอบโต106นะครับสเปคที่ทางร้านจัดให้นะครับ อันนี้เสื้อก็จะเป็น ลูก 67 มิลนะครับเป็นเสื้อแล้วก็มี spacer ให้นะครับแล้วก็เซตฝาสูบให้นะครับเป็น pot เป็นเบ้าฝา CNC นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ระบบโซ่ล้อลิ้นนะครับเราก็ทำการเซตให้เรียบร้อยนะครับโซ่ลิ้นก็ใช้ประมาณนี้นะครับก็สามารถใส่สะพานโซ่บนล่างได้นะครับแล้วก็มีการเซตนะครับเรื่องของการตั้ง cam ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เราทำการเซตแล้วก็หมุนให้เรียบร้อยนะครับว่าเกี่ยวเฉียวชนหมดปัญหาเรื่องนี้นะครับจบไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของการตั้ง cam นะครับตั้ง mark เราก็ ตั้งมาให้เบื้องต้นแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ก็มาส่งงานครับประมาณนี้ครับในชุดนี้ก็จะมีข้อเหวี่ยงเสื้อฝานะครับในส่วนของเสื้อเนี่ยเราก็ทำการเว้าเห็นไหมครับมาดูนี้ตรงนี้ อันนี้เราทำการเว้าปอกนะครับเพื่อหลบการให้ไม่ต้องกลัวติดนะครับอันนี้เราเทคให้เราไม่ติดนะครับ แล้วก็เว้าปอกหลบข้อให้นะครับเพราะข้อมันโตครับเราต้องการเว้าเสร็จเนี่ยเพื่อต้องการให้ลูกสูบเนี่ยมันอม ปอกสูบนะครับได้ประมาณนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ลูกสูบลงสุดแล้วนะฮะ เห็นไหมครับมันก็จะอม ครับ เนี่ยลูกสูบลงสุดนะครับมันก็จะอมปอกก็จะอมกระโปรงมิดเลยประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคของทางร้านนะครับที่จัดให้ลูกค้านะครับในชุดก็มีข้อเหวี่ยงเสื้อฝา spacer โซ่ลิ้นเสาเสื้อแล้วก็ชุดฝาครอบวาล์วแต่งครบๆอย่างนี้เลยนะครับก็ส่งงานครับประมาณนี้นะครับสนใจทักมาได้ครับ